เจวีนัสเหรอ
อันนี้ IG นะครับ
ได้ได้
IG
เฮ้ยนั่นไง
ฝากอะไรหน่อยก็ได้
ฝากอะไรดีอะ
อะไรก็ได้พูดมาเถอะ
ฝากผลงานฝาก IG
ฝาก IG ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เนี่ย
ยัง
ยังงานเรา
เออโอเคโอเค
งานเรา
อันนี้ถือ
ว่าไปสักทีเนี่ยอยู่ตรงไหนพี่เขาไปหมดแล้วนะ
รอเนี่ยแบบรอลุงเนี่ย
รอลุงเหรอ
ลุงนะ
รอลุงเนี่ย
รอนานๆรอนานๆคนรอต้องรอนานๆเจอกันใหม่นะพีทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพีทดื้อสุด
แต่เข้าใจวัยรุ่นไง
ใช่
ถ่ายเดือนนี้ถ่ายเดือนหน้า
ใช่ถ่ายชาตินี้แท็กชาติหน้า ชื่อเลยนะ ชื่อ แต่เรียกยังเรียกฟุกนะมันจะไม่ง่ายกว่า ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเฟิร์กเฟิร์ก
เดี๋ยว
เฟิร์กแต่ชื่อ
เรียกว่าเฟิร์สแล้วนะ
แต่ชื่อจริงเหมือนกันนะ เธอกับฉันแต่ชื่อจริงเหมือนกันนะ เออ
หน้าตาดีเนาะ
ใช่คนนิติธรหน้าตาดีทุกคน แต่แค่ไอ้นี่อาศัยร่างยานมาอยู่เฉย
โอ้โหโหรับจนจะรับอีกรอบละ
ฮะ
ไม่จริงเราเล่น
โอ้ว่ารับ
ถึงจะวนมาครบปีแล้ว
มาปีการศึกษาใหม่เหรอแล้วปีการศึกษาใหม่ไงเนี่ยนี่ปี664นี่ยังไม่ได้รับเลยเนี่ยจบปี64เนี่ยจบ
แล้วเหรอ
จะรับปีหน้า รับกำแหงปีหน้ารอเจอกันเออ
ก็สู้ๆนะครับ ขอให้ทำงานแบบอย่างเต็มที่แล้วก็ ถ้าไม่มีกำลังใจก็เปิด IG tonrew.mpp จบ
ขายคำเก่งมาก
ขายไอจีเก่งมาก
เขาขับ
หมดกว่าเดิม
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ดีกว่าทำคอนเทนต์แบบว่า
โรมี่ตีชื่ออะไรอ่ะแนะนำแบบนี้นะ
ชื่อโปเต้ครับ
ชื่อคิมครับ ชื่อเบส BIX ครับ เฟิร์สครับ
สุดท้าย
ยูกิครับ
เธอเหมือนแชมป์อ่ะแชมป์ตอนเด็กเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
ไปดู
ขึ้น BTS มาแล้วเดิน
ไม่วันนั้นที่มาตรงนี้พอดีไงก็เลยลองดูเดินดูสรุป
อืม
โอ้ยจังหวะพอดีเลย
ต้องแบบ
เพราะว่ามันมีบ่อน้ำข้างหน้าแบบใหญ่มาก
บริเวณบันไดนี่ก็สวย บันไดพี่ว่าสวยมากเลยนะเขาจัดอะไรต่างๆ เป็นโซนอะไรเงี้ย
มีส่งคนใน TikTok ที่หนูแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไร
สวัสดีครับ
ไอจง IG อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
จัดเต็มเลยมีผลงานอะไรบ้าง
อืม
สวัสดีครับ ชื่อมิกนะครับมนพลวิเศษสิงห์ครับ ตอนนี้อายุ 20 ปี แล้วก็มีผลงานที่ผ่านมาก็จะเป็นซีรีส์ลาคุยซีนเมนูลับฉบับแก้มือครับ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีซีรีส์โปรเจกต์ My Universe ครับ ของค่าย TFR1 ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
อะไรอยู่ในน้ำตัวอะไรเดี๋ยวพี่ก่อนอยู่วิศวกรรมศาสตร์จุฬาครับอยู่ปี3แล้วก็ สิ่งที่ชอบทำก็จะมี เล่นกีฬาครับแล้วก็วาดรูป ก็ฟังเพลงครับสิ่งที่ทำไม่ได้ก็จะมีเต้นและร้องเพลงครับ แต่ว่ายังทำไม่ได้แต่เดี๋ยวจะทำจะพยายามฝึกอยู่ครับ TikTok ก็ได้เล่น TikTok
เดี๋ยวอัดสักลูก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทะเลไปทะเลได้แต่ว่าถ้าไปถ้าเป็นเต้นแบบ จริงจังเกาหลีนี่ยังไม่ได้ยังไม่เคยลอง
เดี๋ยวต้องได้ลอง
เดี๋ยวต้องได้แน่
มองนานๆคนสวยต้องมองนาน
เขาบอกว่า TikTok ก็ได้แต่นี่ให้จริงๆจังๆนะ
ไปฟังตอนนี้กำลังมี เขากำลัง
เป็นเทรนด์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพลงเทรนด์ใหม่
บิ๊กไม่เล่น TikTok ไงบิ๊กไม่ค่อยชอบ TikTok บิ๊กรู้สึกว่าบิ๊กเล่น TikTok แล้ว
พี่มีพูดว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ไม่มี
ใส่ energy หน่อย
อะไรอ่ะ
ขอ energy หน่อยเออ
พี่ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันแต่ว่าตลกดี
อ๋อที่ ท็อปเล่นเมื่อกี้ที่กินขนมไปแล้วแบบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอเจ็บจี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เธอเจ็บจี๊ด
ไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จัก นี่แหละมิกก็ประมาณนี้ครับฝากติดตาม ทน
มีคน
กรี๊ดสิครับ
นี่พี่หนูต้องทำแบบกราฟิกอะแบบ
กรี๊ด
จะพยายาม
motion ขึ้นให้ด้วยนะ
จะพยายาม
มีต้องลองแบบกรี๊ดสิครับ กรี๊ด กรี๊ด
กรี๊ดสิครับ
กรี๊ดสิครับ
TikTok เหรอ TikTok
ใช่
ใช่มันเป็นไวรัลใหม่ล่าสุดนะ
พี่สิครับ
กรี๊ดสิครับออกมาไวรัล
พูดแบบพูดอย่างเงี้ยพูดแบบกรี๊ดกรี๊ดแบบพูดแบบเสียงปกติอ่ะ
สร้างความบังเอิญที่ไม่บังเอิญ
ถูกต้องเขาสร้างความบังเอิญที่ไม่บังเอิญจริง
ชื่อเรื่องก็รู้แล้วมั้ง
ความบังเอิญที่ไม่บังเอิญ
อ๋อเอาใช่เอ้ยมัน
แต่เขาบอกไง
ลบไปแล้วนี่
ความบังเอิญมันไม่มี
ก็พี่อ่าน
ไม่รู้ทำไมเขาลบอ่ะแต่ว่าคือ
เพราะว่ามันเดาเนื้อเรื่องง่าย
แล้วเขาลบ
มันเดาเนื้อเรื่องง่าย
อืม
เขาบอกแหละก็ตามอยู่ไง พี่ใส่ใจนะ
ๆความใส่ใจอะไรเงี้ย
เพราะว่าบิ๊กเห็นคร่าวๆแล้วครับพอเราถ่ายเสร็จแล้วเขาก็ไปตัด teaser
เออเขาก็ดีนะถ่ายก่อนแล้วค่อยเอามาลง teaser เพราะว่าอยากจะเด็ก
20 สิงหานี่นานนานเลยอีก3 เดือน
แล้วเรื่องใหม่หนูรู้ไหมลูกว่าบวงสรวงเมื่อไหร่ประมาณ
โอ้ยยังเลยครับ
ยัง
เพราะว่าตาม plan อ่ะเหมือนที่เขาคุยไว้ว่าจะต้องรอบังไม่เอิญเนี่ยจบ
จบไปเลย
ใช่ครับแล้วค่อยเริ่มใหม่ก็จะเป็นช่วงปีหน้าเลยครับแต่ว่าถ่ายอะปลายปีนี้แหละแต่ว่าบวงสรวงอะไรก็คง กว่าจะเริ่มโปรโมทก็คงต้องเริ่มต้องปีหน้า
แต่หนูต้องบอกมัมมี่ล่วงหน้านะเพราะว่าจะได้ส่งไอ้นั่นที่ไปอะไรเงี้ยให้กินทั้งวันเดี๋ยวให้ดูท้องเสียจะตีให้
ไม่เสียแต่ว่าจะ
ของป้อง
เราเล่นมีก็ออกกำลังกายดูแลตัวเอง
เอาไม่เอา
ดูเงียบ
แบบนี้ส่งมาเลย
ถ้าอย่างนั้นเราต้อง
จะกินให้หมดเลยแล้วก็จะออกกำลังกายให้หุ่นเดิม
ๆอืม
ก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวส่งพวกแบบเขากินง่ายอะกินง่ายแบบในโซนที่กินเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะรู้
คิดคิดแคทยังไม่หมดเลยตั้งแต่รอบไหนไม่รู้แต่ว่ายังไม่หมด
ไม่เอาไม่เอาเขาน่าจะส่งไม่เชิงช็อกโกแลตจะส่งแนวนี่แหละอาหารที่
ได้
ที่อย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีร้านเนี่ย
กินไม่หมดก็แบ่ง
แบ่ง
แบ่งที่หนู
แต่ขนม
เออกินไม่หมด
ขนมคนก็จะไม่ค่อยกิน
ใช่
แต่ถ้าวันนั้นนะกุ้งทอดกับหมูทอดมานะหมดพี่ท็อป